ตำนานศีรษะในขวดโหล เรื่องจริงของ Diogo Alves ฆาตกรสะพานน้ำแห่งลิสบอน คุณเคยลองจินตนาการดูไหม ว่าในเมืองหนึ่งที่เต็มไปด้วยเสียงดนตรี ถนนปูด้วยหินเก่าแก่ และสะพานน้ำโบราณตระหง่านสูงเสียดฟ้า ซ่อนความลับดำมืดอันน่าสะพรึงอยู่เบื้องหลัง ที่กรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสเมื่อกว่า 180 ปีก่อน เมืองที่งดงามด้วยสถาปัตยกรรมบาโรกและวิถีชีวิตชาวประมง กลับต้องสั่นสะเทือนด้วยชื่อของชายคนหนึ่ง ชื่อที่ยังคงทำให้ผู้คนหนาวสะท้านจนถึงปัจจุบัน เขาคือ Diogo Alves อาชญากรผู้มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโปรตุเกส ผู้คนขนานนามเขาว่าฆาตกรสะพานน้ำ เรื่องเล่าท้องถิ่นบอกว่า เขาซ่อนเงาอยู่บนสะพานน้ำ Águas Livres Aqueduct อันสูงชัน และทำให้มีคนหลายสิบถูกพบเป็นศพลอยอยู่เบื้องล่าง ราวกับกระดูกหักและเลือดสาดบนหิน เป็นเพียงผลงานชิ้นโหดที่เขาทิ้งไว้ในยามค่ำคืน แต่ที่น่าสะพรึงกว่าคือ แม้ร่างของเขาจะถูกประหารไปตั้งแต่ปี คศ 1841 ศีรษะของเขากลับยังไม่ตายไปพร้อมร่างกาย หัวของ Diogo Alves ถูกตัดออก เก็บรักษาไว้ในขวดแก้วใส อัดแน่นด้วยน้ำยาฟอร์มาลีน และวางแช่อยู่ในห้องทดลองของมหาวิทยาลัยลิสบอนมันนานกว่าศตวรรษครึ่ง ราวกับเป็นสิ่งเตือนใจว่า ความตายไม่อาจลบล้างความชั่วร้ายได้เสมอไป คำถามคือ Diogo Alves เป็นฆาตกรต่อเนื่องตัวจริง หรือเป็นเพียงเหยื่อของเรื่องเล่าที่ถูกแต่งเติมให้กลายเป็นตำนาน หลักฐานบางชิ้นบอกว่าเขาฆ่าเหยื่อจริงเพียงไม่กี่ราย แต่เสียงเล่าขานของชาวเมืองกลับเพิ่มจำนวนศพให้มากถึงเกือบ 70 ราย และทุกครั้งที่มีคนได้เห็นศีรษะในขวดโหลนั้น เรื่องเล่าก็ยิ่งแพร่กระจาย ราวกับเขายังจ้องมองผู้คนจากโลกหลังความตาย นี่ไม่ใช่เพียงแค่ประวัติศาสตร์ของฆาตกรธรรมดา แต่มันคือเรื่องราวที่อยู่กึ่งกลางระหว่างความจริงและความสยอง ระหว่างบันทึกของศาลและเสียงกระซิบในตำนาน เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่คุณจะได้อ่านต่อจากนี้ คือการเดินทางผ่านประวัติของชายที่ถูกเรียกว่าฆาตกรสะพานน้ำ ผู้ถูกสาปให้ศีรษะลอยอยู่ในของเหลวตลอดกาล ถ้าคุณหลงไหลในเรื่องราวลึกลับ ฆาตกรต่อเนื่อง ตำนานเขย่าวขวัญ และความจริงที่บิดเบือน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพราะสิ่งที่จะตามมาคือความมืดที่อาจไม่กล้าหันหน้าหนี
Diogo Alves อาชญากรในตำนานและความจริงที่ยังคงเป็นปริศนา กำเนิดและชีวิตช่วงต้น Diogo Alves เกิดเมื่อราวปีคศ 1810 พศ 2353 ในแคว้นกาลิเซีย ทางตะวันตกเฉียงเหนือของสเปน ครอบครัวของเขามีฐานะยากจน ทำให้เมื่อยังเด็กต้องดิ้นรนเพื่อหาเลี้ยงชีพตั้งแต่เนิ่นๆ ในวัยหนุ่ม เขาอพยพมายังกรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกส โดยมุ่งหวังจะหางานและสร้างชีวิตที่ดีกว่า ที่นั่นเขาได้ทำงานรับใช้และเป็นแรงงานให้ครอบครัวคนรวยในเมืองหลวง ทว่าชีวิตในเมืองใหญ่กลับไม่ง่าย เขาต้องอยู่ท่ามกลางความเหลื่อมล้ำ และในที่สุดเขาก็หันเหเข้าสู่เส้นทางอาชญากรรม เส้นทางสู่ความรุนแรง บันทึกทางประวัติศาสตร์ระบุว่า ช่วงแรก Diogo Alves เริ่มจากการลักเล็กขโมยน้อย แต่ต่อมาได้ร่วมกับกลุ่มโจรปล้นทรัพย์ โดยเฉพาะการดักปล้นชาวชนบทที่เดินทางเข้าเมืองผ่านสะพานน้ำ Águas Livres Aqueduct ซึ่งเป็นสะพานน้ำสำคัญที่สร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ตามตำนานท้องถิ่น เขาและพรรคพวกจะหลอกล่อเหยื่อ แล้วผลักหรือนำไปโยนลงจากสะพานน้ำที่มีความสูงราว 60 เมตร เพื่อให้ดูเหมือนเป็นการฆ่าตัวตาย ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก บางแหล่งเล่าขานว่ามีมากถึง 70 รายตลอดช่วงเวลาไม่กี่ปี อย่างไรก็ตาม ไม่มีหลักฐานทางศาลหรือเอกสารทางการในยุคนั้นที่ยืนยันข้อกล่าวหาเหล่านี้ ข้อเท็จจริงที่แน่นอนคือ เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล้นและการฆาตกรรมในบ้านของบุคคลผู้มีชื่อเสียงในลิสบอนครับ คดีอาชญากรรมที่ถูกตัดสิน คดีสำคัญที่ทำให้ Diogo Alves ถูกจับและถูกประหารชีวิต เกิดขึ้นในบ้านของแพทย์เปโดรเดออันราเดในปี 1839 เขาพร้อมพรรคพวกได้บุกเข้าไปเพื่อปล้นสะดม และเพื่อปกปิดร่องรอย พวกเขาได้ฆ่าคนรับใช้ภายในบ้านอย่างโหดเหี้ยม ศาลได้พิพากษาให้เขามีความผิดฐานปล้นและฆาตกรรม โดยมีเหยื่อรวมอย่างน้อย 5 คนที่ได้รับการยืนยันตามเอกสารทางกฎหมาย ถึงแม้ว่าประชาชนจำนวนมากจะเชื่อว่า แท้จริงแล้วเขาฆ่าคนไปหลายสิบคนครับ ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ คศ 1841 พศ 2384 Diogo Alves ถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอที่กรุงลิสบอน ถือเป็นหนึ่งในนักโทษคนสุดท้ายที่ถูกประหารด้วยวิธีดังกล่าวในโปรตุเกส ก่อนที่กฎหมายจะเปลี่ยนแปลงในเวลาต่อมา ตำนานฆาตกรสะพานน้ำ แม้ว่าหลักฐานทางศาลจะระบุเพียงการฆาตกรรมไม่กี่ราย แต่ชื่อเสียงของอัลเวสกลับผูกโยงอย่างแนบแน่นกับตำนานฆาตกรสะพานน้ำ หรือ Aqueduct Murderer ครับ เรื่องเล่านี้บอกว่า เขาคือผู้ที่ทำให้สะพานน้ำ Águas Livres Aqueduct กลายเป็นสถานที่หลอน น่าพรึงผวา เนื่องจากมีศพตกลงมาติดต่อกันหลายสิบรายในช่วงเวลาสั้นๆ ตำนานดังกล่าวสร้างความหวาดหวั่นให้แก่ชาวเมือง และทำให้ชื่อของเขากลายเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์โปรตุเกส ถึงแม้ปัจจุบัน นักประวัติศาสตร์หลายคนชี้ว่า หลักฐานที่แท้จริงไม่เพียงพอจะยืนยันเรื่องนี้ ศีรษะในขวดโหล ความสยองที่ยังคงอยู่ หลังการประหารชีวิต ร่างของ Diogo Alves ได้ถูกใช้เพื่อการศึกษาทางการแพทย์ หัวของเขาได้ถูกตัดออก แล้วเก็บรักษาไว้ในน้ำยาฟอร์มาลดีไฮด์และจัดแสดงอยู่ที่คณะการแพทย์มหาวิทยาลัยลิสบอนจนถึงปัจจุบัน ภาพศีรษะที่ลอยอยู่ในโถแก้วทำให้อัลเวสกลายเป็นที่สนใจในเชิงสยองขวัญ และเป็นแรงบันดาลใจทั้งในวัฒนธรรมสมัยใหม่ เรื่องเล่า และแม้กระทั่งงานท่องเที่ยวแนวลึกลับของเมืองลิสบอนครับ การเก็บรักษาศีรษะของเขามีจุดประสงค์ในเชิงวิทยาศาสตร์ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างสมองกับพฤติกรรมอาชญากร ซึ่งเป็นแนวคิดที่นิยมในศตวรรษที่ 19 แม้ปัจจุบันจะถูกมองว่าเป็นวิทยาศาสตร์เทียมก็ตาม การถกเถียงและงานวิจัยสมัยใหม่ ในปี 2025 นักวิจัยมิเกล คาวาโย อับราฮันส์ได้เผยแพร่งานที่ตั้งคำถามถึงตำนานเกี่ยวกับ Diogo Alves เขาชี้ว่า ไม่มีหลักฐานทางศาลที่ระบุว่าอัลเวสถูกตัดสินโทษในคดีสะพานน้ำ เรื่องราวหลายส่วนอาจถูกแต่งเติมขึ้นภายหลังเพื่อสร้างภาพของฆาตกรต่อเนื่องในเชิงตำนาน แม้แต่หัวในขวดโหลที่เชื่อว่าเป็นของอัลเวสก็ยังมีข้อสงสัยว่าถูกต้องจริงหรือไม่ เนื่องจากเอกสารร่วมสมัยบางส่วนไม่ตรงกัน การศึกษานี้ทำให้ภาพลักษณ์ของ Diogo Alves ซับซ้อนขึ้น จากการเป็นฆาตกรต่อเนื่องผู้โหดเหี้ยม สู่การเป็นบุคคลที่ถูกสร้างภาพในตำนานเกินจริงครับ มรดกและความหมาย ไม่ว่าจะเป็นจริงหรือเพียงตำนาน ชื่อของ Diogo Alves ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์โปรตุเกส สำหรับนักท่องเที่ยว สะพานน้ำ Águas Livres และขวดโหลที่บรรจุศีรษะของเขา กลายเป็นสถานที่แห่งความสยองขวัญ ที่ผู้คนอยากไปเยือน สำหรับนักประวัติศาสตร์ เขาคือกรณีศึกษาสำคัญที่สะท้อนความแตกต่างระหว่างบันทึกตามเอกสารจริง กับเรื่องเล่าในตำนานครับ สำหรับสังคมสมัยใหม่ เรื่องราวของเขาชี้ให้เห็นว่า ความเชื่อและข่าวลือสามารถสร้างฆาตกรในจินตนาการที่อาจใหญ่โตเกินกว่าความจริงได้อย่างไร Diogo Alves คือบุคคลที่อยู่กึ่งกลางระหว่างความจริงและตำนาน เขาเป็นอาชญากรผู้ถูกพิพากษาและประหารชีวิตจริง แต่จำนวนเหยื่อและวิธีการฆาตกรรมที่เล่าขานกันนั้น อาจเกินจริงมากครับ เมื่อเวลาผ่านไป ชื่อของเขาได้โอบล้อมด้วยเรื่องราวเหนือจริง จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสยองขวัญและความลึกลับในประวัติศาสตร์ลิสบอนครับ
เรื่องราวของ Diogo Alves ไม่ใช่แค่หน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์โปรตุเกส แต่เป็นเส้นแบ่งที่พร่าเลือนระหว่างความจริงและตำนาน ระหว่างเอกสารของศาลกับเสียงกระซิบจากผู้คน เรารู้แน่ว่าเขาถูกตัดสินประหารในปีคศ 1841 และเหยื่อที่ศาลยืนยันมีเพียงไม่กี่ราย แต่ทำไมชื่อของเขาจึงถูกเล่าขานในฐานะฆาตกรที่ฆ่าไปเกือบ 70 ศพ ทำไมผู้คนยังคงหวาดกลัวสะพานน้ำ Águas Livres มาจนถึงทุกวันนี้ บางที สิ่งที่น่ากลัวกว่าการฆาตกรรม คือพลังของเรื่องเล่า เรื่องเล่าที่ขยายตัวเองไปเรื่อยๆ จนบดบังความจริง และสร้างเงามืดที่ใหญ่โตกว่าความจริงซะอีก ศีรษะที่ไม่เคยตาย แม้ร่างของอัลเวสจะถูกฝังลับหายไป แต่หัวของเขายังคงลอยอยู่ในของเหลวใสๆ ภายในโถแก้วในมหาวิทยาลัยลิสบอน นักเรียนแพทย์เคยใช้มันเพื่อศึกษาร่องรอยของสมองแห่งอาชญากร ในยุคที่เชื่อว่าลักษณะกะโหลกสามารถบอกนิสัยได้ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ศีรษะนั้นกลับไม่ได้เพียงเป็นวัตถุทดลอง แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของคำถามที่ไม่มีวันมีคำตอบ ทุกครั้งที่มีใครเข้าไปมองใกล้ๆ พวกเขามักพูดเหมือนกันว่ามันยังคงจ้องกลับมา จ้องด้วยดวงตาที่ดับไปนานแล้ว แต่ยังสะท้อนความมืดที่ไม่เคยจางหาย ระหว่างตำนานและความจริง ปัจจุบันนักวิชาการบางคนตั้งข้อสงสัยว่า ศีรษะในขวดนั้นอาจไม่ใช่ของอัลเวสจริง ๆ เรื่องเล่าหลายตอนอาจเป็นเพียงการแต่งเติมในภายหลัง แต่สำหรับผู้คนทั่วไปมันแทบไม่สำคัญแล้วว่าอะไรคือความจริง สิ่งที่สำคัญคือความรู้สึกเย็นวาบที่วิ่งขึ้นสันหลังเมื่อได้ยินชื่อของเขา เพราะในท้ายที่สุดฆาตกรสะพานน้ำได้ตายไปแล้ว แต่ความกลัวที่เขาสร้างขึ้นไม่เคยตายตามไปด้วย คำถามสุดท้าย แล้วคุณล่ะ ถ้าได้เดินผ่านสะพานน้ำ Águas Livres ยามค่ำคืน ถ้าได้ยินเสียงฝีเท้าก้องกังวานในความมืด ถ้าเงาหนึ่งโผล่มาเคียงข้างคุณโดยไม่รู้ตัว คุณจะแน่ใจได้อย่างไรว่ามันเป็นเพียงเงาของคุณเอง ไม่ใช่วิญญาณของชายที่ถูกขนานนามว่า Diogo Alves ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับ อาชญากรรมเขย่าวขวัญ และตำนานดำมืดจากทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพราะนี่อาจเป็นเพียงเรื่องแรก และยังมีเงามืดอีกมากที่รอให้เราพาไปเปิดเผย ใครจะรู้ ครั้งหน้าที่คุณกดเปิดคลิปของเรา สายตาคู่นั้นอาจกำลังมองคุณอยู่